ทำตัวให้ฉลาดกับตัวเราเอง ไม่ต้องไปรู้เท่าทันคนอื่น ไม่ต้องไปรู้เล่ห์เหลี่ยมคนอื่น แต่ให้รู้เท่าทันความคิดตัวเอง เล่ห์เหลี่ยมความซับซ้อนของการคิดของตัวเราเอง ตอนมีชีวิตอยู่ เราเลือกได้ ตายไปแล้ว เราเลือกไม่ได้เลย จะไปอยู่ภพไหนภูมิไหน เพราะตอนที่มีชีวิตอยู่ เราเป็นผู้เลือกภพเลือกภูมิเอง ทั้งในโลกปัจจุบันและโลกหลังความตาย ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ รู้จักเลือกคัดสรรสิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเราเอง เราเท่านั้นเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิต เราเท่านั้นเป็นผู้กำหนดอนาคตและปัจจุบัน ที่ตรงไหนไม่ชอบ ไม่สบายใจ ก็พาตัวเองออกจากตรงนั้น อยู่กับใคร แล้วไม่สบายใจ ขุ่นมัว เศร้าหมอง ก็พาตัวเองออกจากตรงนั้น ที่ตรงไหน สถานการณ์ไหน อยู่แล้วเรารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง อึดอัดใจ เราเลือกได้ เราเลือกกันตอนเป็นๆเนี่ยแหละ จะเลือกพาตัวเองขึ้นสวรรค์ก็คือความสุขสงบใจ หรือจะเลือกพาตัวเองไปอยู่ในนรก อยู่แล้วลุ่มๆร้อนๆ อยู่แล้วอึดอัด อยู่แล้วไม่สบายใจ อยู่แล้วมีแต่ความทุกข์เสียใจ เนี่ย ตอนเป็นมันเลือกได้หมดเลย ชีวิตเป็นของของเรา เลือกได้ เลือกรู้ เลือกเห็น เลือกฟัง เลือกดู เลือกกิน เลือกที่ที่สบายใจ ฝึกขึ้นสวรรค์เสียตั้งแต่ยังเป็นๆอยู่ เราจะได้ไม่เสียใจในภายหน้า เราไม่จำเป็นต้องอดทน ให้ตัวเองเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ใดๆ มันมีสองทางเสมอ ปล่อยไปตามชะตากรรม ปล่อยไปตามยถากรรม หรือฝึกฝืนเลือกเปลี่ยนทิศทาง เลือกเอานะ ชีวิตเป็นของเรา ในขณะที่มีลมหายใจ เราเลือกได้หมด สุขทุกข์เลือกเอง